ญี่ปุ่นเกิดแผ่นดินไหว 7.6 แมกนิจูด เบื้องต้นเกิดคลื่นยักษ์สึนามิสูง 1.2 เมตร ซัดชายฝั่งจังหวัดอิชิกาวะ ทางตอนกลางของญี่ปุ่น ขณะที่เริ่มมีรายงานความเสียหายในหลายพื้นที่ เกิดสึนามิสูงกว่า 1.2 เมตร ที่เมืองวาจิมะ จังหวัดอิชิกาวะ เมื่อเวลา 16:21 น.วันนี้ตามเวลาญี่ปุ่น หลังจากสำนักอุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่นประกาศว่า เกิดแผ่นดินไหวเมื่อเวลา 16:10 น.วันนี้ตามเวลาญี่ปุ่น ล่าสุดมีรายงานความเสียหายหลายพื้นที่ กล้องตรวจสภาพอากาศตามพื้นที่ชายฝั่งและกล้องวงจรปิดที่สำนักงานเมืองซูสุ สามารถจับภาพความสั่นสะเทือนบริเวณชายฝั่งในช่วงเกิดแผ่นดินไหวได้ พร้อมทั้งภาพความเสียหายของอาคารบ้านเรือนและถนนแตกร้าวในบริเวณใกล้เคียง ส่วนที่เมืองนากาโนะทางตอนกลางของญี่ปุ่น สามารถจับภาพขณะเกิดแผ่นดินไหว ซึ่งทำให้ชั้นวางและสิ่งของในร้านสะดวกซื้อสั่นสะเทือน ถัดมาที่สถานีรถไฟใต้ดินในจังหวัดอิชิคาวะ ผู้คนหลบคุกเข่าอยู่บนพื้น ขณะที่เพดานสั่นสะเทือนเนื่องจากแผ่นดินไหว ที่เมืองคานาซาวะ จังหวัดอิชิกาวะ ผู้คนในพื้นที่สามารถจับภาพขณะเกิดแผ่นดินไหว สินค้าหล่นตามพื้นและมีน้ำรั่วจากเพดาน NHK รายงานว่าสึนามิที่ซัดชายฝั่งริมทะเลญี่ปุ่นหรือทะเลตะวันออก จะซัดซ้ำอีกหลายครั้ง และอาจมีความสูงกว่าเดิม ประชาชนในพื้นที่ต้องอพยพโดยทันที โดยเฉพาะจังหวัดนีอิงาตะและจังหวัดโทยามะ ที่คลื่นสึนามิอาจสูงได้ถึง 3 เมตร พร้อมขอให้ขึ้นไปยังที่สูงและไปไกลจากชายฝั่งให้ได้มากที่สุด ขณะที่บริษัทโอคุริคุ อิเล็กทริกพาวเวอร์ 9505 แจ้งว่ากำลังตรวจสอบหาความผิดปกติที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์หลายแห่งของบริษัท เช่นเดียวกับคันไซอิเล็กทริก ผู้บริหารโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ขนาดใหญ่ที่สุดของประเทศ ยืนยันว่ายังไม่พบความผิดปกติที่โรงไฟฟ้าใดๆ